เสียงเห่ากรรโชกของเจ้าข้าวตังกลางดึกทำให้ผมสะดุ้งตื่นสุดตัว ปกติมันเป็นโกลเด้นขี้เซาที่ไม่เคยสนใจอะไร แต่คืนนี้มันกลับยืนจ้องเขม็งไปที่มุมมืดหน้าห้องนอนลูกสาวผม พร้อมเห่าเสียงหลงไม่หยุดเหมือนเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยความกังวล ผมจึงรีบหยิบมือถือเปิดแอปกล้องวงจรปิดดู ภาพในจอขาวดำทำเอาผมขนลุกซู่ แต่ก็ต้องน้ำตาไหลพราก ข้าวตังที่กำลังเกรี้ยวกราด จู่ๆก็สงบลงและนั่งกระดิกหางเหมือนมีคนลูบหัว เมื่อผมซูมดูชัดๆ เงาจางๆนั้นคล้ายกับคุณยายที่เสียไปเมื่อปีก่อน ท่านกำลังปลอบมันให้เงียบอย่างอ่อนโยน แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกที่สุด คือเหตุผลที่ท่านมาปรากฏตัว เพราะที่พื้นห่างจากเท้าข้าวตังเพียงนิดเดียว มีงูเห่าตัวมหึมากำลังเลื้อยผ่านประตูเข้าห้องลูกสาว ท่านทำให้ข้าวตังนิ่ง เพื่อไม่ให้งูตกใจจนฉกมัน ผมรีบวิ่งไปคว้าตัวลูกสาวออกมา แล้วเรียกกู้ภัยมาจับงูได้ทันเวลา คืนนั้นถ้าไม่ได้ยายมาช่วยหยุดข้าวตังไว้ ทั้งหมาทั้งหลานคงไม่รอด สายใยความรักของแม่ต่อให้จากไปแล้วก็ยังคุ้มครองพวกเราเสมอครับ